สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลขธูปไอ้ไข่ ลูกแม่อิ ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 1 ธันวาคม 64 หลายคนคงยังเดินทางหาเลขเพื่อนำไปลุ้นโชครางวัลใหญ่ ล่าสุดที่วัดท่าใหม่อิ ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ก่อนวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มีชาวบ้านนักเสี่ยงโชค เดินทางมากราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภไอ้ไข่ลูกแม่อิกันอย่างคึกคักทำให้ตลอดทั้งวัน ภายในวัดท่าใหม่อิ มีผู้คนมาขอพรจากไอ้ไข่อย่างไม่ขาดสาย ขณะที่ผู้โชคดีมาขอพรก่อนหน้านี้ได้สมหวัง ก็ได้นำสิ่งของมาแก้บน เช่น ประทัด ชุดทหาร ของเล่น รูปปั้นไก่ น้ำแดง และของแก้บนอีกหลายอย่าง ซึ่งมีผู้มาแก้บนอย่างคึกคักสำหรับไอ้ไข่ลูกแม่อินั้น มีชาวบ้านมาขอพรแล้วสำเร็จหลายราย ไม่ว่าจะเป็นการขายที่ดิน ในหน้าที่การงาน โชคลาภ และถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล ชาวบ้านจึงพากันจุดธูปนำมาเสี่ยงทาย และเห็นเป็นตัวเลข 815 046 จากนั้นได้นำโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปเด็ดเก็บไว้ เพื่อนำไปเสี่ยงโชค ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลุ้นโชคต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamstreet.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ